เอ๊ะที่เราส่งมาเนี่ยมันก็น่าจะหมดแล้วนะแต่มาดูสัญญามาดูใบทวงหนี้ตอนนี้ที่กู้1 ล้านครับไม่ลดครับ ส่งมา10 ปีแล้วตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นแสนครับใช่ครับดอกเบี้ย ผมครูนัทครับไพบูลย์ทองยอดนะครับเป็นคุณครูสอนวิทยาลัยของเอกชนในสายของสายอาชีพครับผมมาจากจังหวัดสกลนครครับ คือเห็นเพื่อนกู้ แล้วก็มีสวัสดิการต่างๆมาให้กับคุณครูมีให้กู้1 ล้านจนถึง3 ล้านครูทุกคนครับตาโตอยากจะได้เงินทุกคนตื่นตัวแบบชอบมากจะต้องแบบหาเพื่อนทันทีเลยครับก็คือจะใช้เพื่อนค้ำประกันอย่างผมต้องหาเพื่อนอีก2 คนเพื่อจะหาเพื่อนมาค้ำประกันให้ซึ่งกันและกันเราค้ำประกันให้เพื่อน2 คนเพื่อน2 คนนั้นก็มาค้ำประกันให้กับเราซึ่งเป็นครูเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับพวกบัตรกดเงินสดหรือบัตรเครดิตต่างๆก็มาคุณครูสมัครบัตรให้หน่อยนะไม่เปิดใช้ไม่ได้เสียตังค์ได้กระเป๋าด้วยเราก็เพราะเกรงใจแล้วบางครั้งมันก็จำเป็นเหมือนกับตอนแรกบอกว่าจะไปซื้อบ้านเงินสดแต่ส่วนมากก็จะไปซื้อรถซื้อสิ่งที่อำนวยความสะดวกในชีวิตมากกว่าครับ กู้มาเงินต้นคืน1 ล้านบาท1 ล้านถ้วนเลยครับบอกได้เลยว่าครูตอนแรกก็คือไม่มีการวางแผนเรื่องการเงินเราจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการเงินใช้จ่ายเป็นเดือนชนเดือนแล้วก็จากนั้นก็อยู่ในวังวนของหนี้สินเงินที่กู้ไปเนี่ยเขาหักเงินเดือนโดยอัตโนมัติเลยครับเงินเดือนเข้าก็จะหักทันทีเลย เราจะได้รับแต่สลิปครับว่าเงินเดือนเข้ามาแล้วนะเซ็นรับเท่านี้เงินออกไปใช้หนี้เท่านี้ ต่อเดือนตอนแรกก็เริ่ม 5,300 บาทแล้วก็ทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาจนถึง8 ปีตอนนั้นที่หักก็คือจนถึงเดือนละ 6,400 บาทเราไม่ได้อ่านสัญญาแบบละเอียดครูส่วนมากก็คือจะคล้ายๆกันครับ ทุกคนกู้แล้วก็ตาโตแล้วก็กู้ด้วยกันเหมือนกับแมลงเม่าครับบินเข้ากองไฟเพื่อจะกู้เพื่อจะต้องการเงินมาใช้จ่าย ได้เห็นไทย TPS ไปทำเรื่องของการปลดหนี้ของจำหลัดโมเดลแล้วเราก็อยู่ในเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติของสกลนครแล้วก็ได้เห็นนะครับคุณครูทั้งสองท่านช่วยปลดหนี้ของจำหลัดเหมือนกับมีวิธีการเราก็เลยอยากจะมาเรียนรู้ครับก็ได้ไปอบรมที่ไทย TPS ครั้งหนึ่งจุดนั้นเป็นจุดประกายครับจากที่เราขอใช้คำว่าเราไม่เข้าใจเรื่องการเงิน เรามีแต่กู้อย่างเดียว แล้วก็ส่งเขาอย่างเดียว ไม่เข้าใจเรื่องดอกเบี้ยเลย จุดนั้นทำให้เหมือนกับเปิดสมองทำให้เราเอ๊ะ ที่เราส่งมาเนี่ยมันก็น่าจะหมดแล้วนะ แต่มาดูสัญญามาดูใบทวงหนี้ ตอนนี้ที่กู้1 ล้านครับ ไม่ลดครับ ส่งมา 10 ปีแล้ว ก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นแสนครับ ใช่ครับดอกเบี้ย ทั้งที่เรา 8 ปีนั้นเราจ่ายให้หักเงินเดือนทุกเดือนเลยครับ เวลาเงินเข้าปั๊บเขาจะหักโดยอัตโนมัติ เพราะเราลิงก์กับธนาคารนั้นไว้อยู่แล้ว ตอนแรกคิดไว้ 19 ปีนะครับ แต่ตอนนี้ตั้งแต่พอดีได้ปรึกษากับคุณครูทั้งสองท่าน ท่านบอกว่านะครับคุณนัทเอาสัก 10 ถึง 12 ปี แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราทำตามที่ได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำตรงนี้ ผมเชื่อเลยครับว่าผมว่าไม่ถึง 10 ปี เราจะปลดหนี้ก้อนนี้ได้